ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A ห้าแปด ครับเขาเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา หกพัน นิดๆนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire แล้วเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ อาร์ โอ วี พับ จี ผม test ไว้แล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมโอเคมาเรามาลุยกันเลยครับ Free Fire มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวสเปคการใช้งานของเขานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัว ซี พี ยู ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดห้า นะครับผม มาพร้อมกับ Ram หกกิกบวกเพิ่มได้อีกหกกิกนะครับ หน่วยความจำรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ ได้ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ แบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับผม แล้วก็ลำโพงเขาเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่ แล้วยังไม่พอนะครับ ก็จะมีในเรื่องตัวโหมด Ultra Volume นะครับ เราสามารถที่จะเร่งเสียงไปที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างเล่นเกมผมจะเร่งให้ดูนะ ตอนนี้เร่งไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน ก็กราฟิกของเขานะครับ MediaTek Helio จี แปดห้า เนี่ย กราฟิกมีระดับสูงนะ ความคมชัดมีขั้นสูง Shadow เปิดได้ครับ Frame Rate มีขั้นสูงให้ปรับครับ คือปรับได้ทุกอย่างเลย เอาแบบทีมนะ เล่นแบบทีมนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าจะเล่น test จนจบหรือเปล่านะ เพราะว่าเกม Free Fire เนี่ย โดดลงไปรอบไหนโดนยิงตายรอบนั้นครับ คือมีแต่คนเก่งๆเล่นเลยนะครับผม ตัวหน้าจอสเปคหน้าจอเนี่ยได้ขนาดมาที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ก็เป็นจอไซส์ที่แบบเออใหญ่ขึ้นเนาะ ถ้าเป็นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไซส์มาตรฐานของเขาคือ หกจุดห้า นะ พอมาปีแบบตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสาม มาเนี่ยไซส์มาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นตัว หกจุดเจ็ด แล้วเนาะก็คือได้ไซส์ที่แบบอ่ะใหญ่ขึ้น แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแบบมันดูเล็กลงนะผมว่า หรือว่าเราแบบเริ่มชินกับมือถือจอใหญ่ๆ แล้วก็ไม่รู้เนาะ พอถือหยิบจับใช้งานเนี่ยมือเดียวก็ยังเออยังรู้สึกว่ามันยังถือได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ก็ไซส์ หกจุดเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นแบบไซส์มาตรฐานในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ ในอีกถัดไปเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำไปจบที่เท่าไหร่นะสำหรับตัวไซส์มือถือ ผมว่าคงไม่เกินนี้แหละ ถ้าเกิน เจ็ด นิ้วขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นแท็บเล็ตแล้วแหละ <laughs> ไซส์นี้ผมว่าน่าจะประมาณแบบเออกำลังพอดีเล่นเกมมีพื้นที่ใช้งานตรงกลางเยอะ แล้วก็ดูคอนทงคอนเทนต์เนี่ยได้ได้เต็มที่ได้เต็มอรรถรสนะครับ มามาดูลำโพง ถ้าเราแบบเร่งไป เร่งไปหนึ่งร้อยเนี่ย คือคือมันดังอยู่แล้วนะครับ นี่หนึ่งร้อยนะ เพิ่มไปปุ๊บ ไปเป็นสามร้อยยิ่งแบบโอ้โหเสียงแบบแย่งกันพูดนะครับ ก็คือมันมันดังมากครับ เสียงมันกระหึ่มมาก แล้วเป็นลำโพงคู่ที่เสียงดังมากๆเลยนะครับ รายละเอียดครบชัดเจนดีครับ ในเรื่องตัวเสียงของเขานะครับ ราคานี้ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขายดีไหม ก็แน่นอนครับ ขายดีแบบตลาดแตกแน่นอนสำหรับแบรนด์ OPPO นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ OPPO หรือว่าคนที่ชอบแบรนด์มือถือของทาง OPPO นะครับ อย่างเช่นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ตัว OPPO A ห้าเจ็ด รุ่นนั้นอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนใช้งานเยอะเนาะ แล้วก็ขายดีมากๆของทาง OPPO เลยนะครับผม รุ่นนี้ก็แน่นอนผมว่ามาต่อยอดความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ภาพสวย เอฟเฟกต์สวย กราฟิกสวยครับ อ่าเนี่ยครับโดยรวมสวยสวยสวยครับอืมใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ลองดู scope สิ โอ้ สบายสบายครับเออใช้ได้ครับใช้ได้ เพราะว่าตัวการเล่นเกมนะจากที่ผมได้ลอง test ตัวไอ อาร์ โอ วี แล้วก็ พับ จี Mobile มานะครับผมว่าก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันต้องปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมถ้าเราจะเล่นแบบปรับสุดเท่าที่เขามีมาให้เลยเนี่ยผมว่าบางช่วงบางจังหวะมันอาจจะมีดึกดักดึกดักบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเกม Free Fire เนี่ยผมว่าเล่นเล่นแบบเออปรับสุดเนี่ยได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ เล่นแบบปรับสุดคือได้ครับได้รายละเอียดของตัวภาพกราฟงกราฟิกสวยครับ เนี่ยครับ ผมจะพยายามวิ่งอยู่แถวนี้นะผมไม่อยากไปไกลเดี๋ยวโดนยิงตาย โอ้โห วิ่งไปเรียกเพื่อนดีกว่าเรา น่าจะไม่ ไม่รอดแล้วไอ้เบอร์สอง เนี่ยครับรายละเอียดตัวบ้านตัวต้นหญ้าตัวมงตัวไม้อย่างเงี้ยครับคือคือครบครับเนาะเนี่ยมันมันครบมันมันใช้ได้เลยนะครับ โอ้ยผมชอบลั่นชอบลั่นว่าจะปรับตำแหน่งตัวปุ่มใหม่ก็ยังไม่ได้ปรับ เพราะว่าตัวเกม นี่เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งเราไม่มียาเลย โอ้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 มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง โอ้โห มันมาจากตรงไหนวะเพราะว่าเราไม่มีเกาะเนาะโดนยิงนัดสองนัดก็เรียบร้อยแล้วครับอ่าสองตัวเลยเป็นเอาเป็นว่าผมไม่รอดแน่นอนครับ มามันฆ่ากันเองครับมันมาคนละทีมกันเดี๋ยวเรามาแอบกันแล้วกัน ไม่รอดเอื้อเลย เพื่อนจะไปช่วยไหมเอ่ย ไอคนนี้เปิดอยู่ เปิดกล่องอยู่ ช่วยไหมอ่ะช่วยไหมตายสองแล้วนะ ช่วยเพื่อนไหมเอ่ยจะช่วยเพื่อนไหมอ่ะตายสามแล้วนะ เบอร์เหลือเบอร์สามเบอร์เดียวครับความหวังของเราอยู่ที่เบอร์สามความร้อนมีตามมีมีอุ่นๆมือตามขอบนะครับความร้อนมีอุ่นอุ่นมือตามขอบ ภาพสวยกราฟิกสวยลำโพงก็กระหึ่มครับ นะ เรียบร้อยอะไรอะไรของเจ้าเจ้าไม่หลบ เอาโดนยิงก็พันยา เออ โอเคเก็บของไป แล้วก็ไปฆ่าเขาหน่อย โอ้ของอย่างเต็มเลยอ่ะ อ้าว <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว OPPO A ห้าแปด ลองเล่นเกม Free Fire ลอง test ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ test แบบเป็นเทพเทพในการเล่นให้ดูเนาะก็เอาพอให้รู้นะครับ เอาเป็นว่าตัวภาพเนี่ยสวยกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีนะครับ ความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบครับ เอาเป็นว่าเล่นแบบปรับสุดเนี่ยก็เล่นได้ดีเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับตัวเกม Free Fire ก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ